อยากจะใช้ CapCut ในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเราสามารถไปโหลดโปรแกรมใน Microsoft Store ได้นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ ให้เรากดมาที่ปุ่ม Start Menu จากนั้นให้พิมพ์ Microsoft Store เข้าไปนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดในช่องค้นหานี้ และพิมพ์ CapCut เข้าไปได้เลยครับ อ่ะตัวนี้นะครับ CapCut ถ้าเจอแล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้าไป และสามารถกดติดตั้งลงในโน้ตบุ๊กเราได้เลยครับ ก็รอการติดตั้งจนเสร็จได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเกิดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีแอป CapCut ให้ใช้งานบนหน้าจอเดสก์ท็อปแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถเข้าไปใช้งานแอป CapCut ในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเราได้เลยครับ นี่นะครับสามารถกด Create หรือว่าจะสมัครเป็น CapCut Pro ก็สามารถทำในโน้ตบุ๊กของเราได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ